เป็นยอดผู้อาวุโสแห่งวิหารซิงยี่ ชายผู้ทรงพลังผู้นี้มีอายุมากกว่า 900 ปีแล้ว
ขอบเขตจักรพรรดินี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เจอขอบเขตจักรพรรดิเหนือกว่าขอบเขตราชาเป็นรองแค่ขอบเขตนักบุญสิ่งที่เรียกว่าขอบเขตนักบุญไม่ได้เกิดขึ้นในโลกนี้ขอบเขตจักรพรรดิจึงนับได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของทวีปแล้ว เพียงแต่ขอบเขตจักรพรรดิมีอายุได้เพียง900ปีเท่านั้นและตอนนี้เขาก็อายุได้900ปีกว่าแล้วดังนั้นเขาอาจจะตกตายได้ทุกเมื่อแต่หากเขาต้องการสังหารคนที่นี่มีน้อยคนนักที่จะรอดไปได้ นี่มัน ยอดฝีมือขอบเขตจักรพรรดิอีกคน
ด้วยความแข็งแกร่งของสองคนนี้ พวกเราคงจะทำได้แค่ดู
ทำไมจู่ๆถึงเงียบสงบกันอาจจะความเงียบก่อนพายุลูกใหญ่หรือเปล่า แย่แล้ว
เอ๊ะ อะไรนะ ว้า
หากไม่ใช่เพราะความสามารถในด้านการป้องกันของซวนอูข้าคงบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว เอ๊ะ มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่ยังยืนนิ่งอยู่ได้สมกับเป็นขอบเขตจักรพรรดิจริงๆ ภูเขาลูกนั้นกำลังสั่นสะเทือน3 วันต่อมา
เทพมารหยุดแล้วภัยพิบัติจบแล้ว ภัยพิบัติจบแล้ว นี่มันปาฏิหาริย์ น่าเสียดายดอกฉีกลับไม่ออกดอก
พวกเขาต่างก็มีชีวิตมากกว่า900ปีแล้วหากไม่พบดอกฉีพวกเขาคงอยู่ต่อได้อีกเพียงไม่กี่ปีท้ายที่สุดแล้ว 1,000 ปีก็คือเส้นแบ่งแยกระหว่างมนุษย์กับนักบุญ
ท่านบรรพบุรุษนิกายกลับกันเถิดขอรับ ข้าตัดสินใจแล้ว
หรือว่าเขาคิดจะฝืนเข้าไปในแดนไร้ชีวิต
ท่านบรรพบุรุษนิกายโปรดคิดให้ถี่ถ้วนด้วยขอรับ แดนไร้ชีวิตนั้นแตกต่างจากที่แห่งอื่นไม่ว่าจะมีขอบเขตการบ่มเพาะถึงเพียงใดตราบใดที่ท่านเข้าไปท่านก็เป็นเพียงมนุษย์ผู้อ่อนแอผู้หนึ่งโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น หากท่านบรรพบุรุษนิกายคิดจะเข้าไปสู้ให้ข้าเข้าไปแทนดีกว่าขอรับข้าจะพยายามหาดอกฉีอย่างเต็มที่ขอรับ ไม่ต้องพูดแล้วข้าไม่ต้องการให้ใครมาตายแทนข้าทั้งนั้น ข้าไม่ยอมรับหรอกข้าจะฝืนลิขิตฟ้าให้ดู ข้ามาแล้ว